ครับนี่ก็ เป็นการดูแลวิ ใบกระท่อมของเราก็จะฉีด อาร์ ดี สองสองห้าห้าหนึ่ง ฉีดพ่น
ไอ้กระท่อมมันนี่ของป้าน่ะ
กระท่อมของเราก็ จะฉีดแต่ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง อย่างเดียวไม่มี สารฆ่าแมลงนะครับ ใบเราก็จะมีแมลงกัดกินมั่งนะครับเพราะเราไม่ได้ใช้สาร ฆ่าแมลง เราใช้แต่ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เพียงตัวเดียวนะครับ สาร อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ของเรานี้ฉีดพ่นแล้วเราก็สามารถเก็บ เก็บเกี่ยว เอามารับประทานได้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็ จะมาทำการเก็บใบกันนะครับ หลังจากฉีดพ่นแล้ว
เอาเก็บ
ก็จะมาทำการเก็บใบแล้วก็จะ กินกันให้ดูสดๆว่า
มากิน
สารของเรา นี้
อืม
ไม่มีอันตรายต่อชีวิตนะครับ
มากิน
การเก็บเราก็ต้องดูจากยอดนะครับนี่นับลงมาสอง สองคู่คู่ที่สามเราก็จะเก็บได้ เราจะจง
เอามา
คู่บน
มากิน
ไว้นะครับ
กินให้
อันนี้นี่ครับนี่คนชิมสดๆจากสวนเลยนะครับ ครับวิธีเก็บก็เก็บง่ายๆครับเรา จะดูจากยอดข้างบนลงมานะครับสามคู่
มากินเห็นเห็น
คู่ที่สามนี่เราก็จะเด็ดได้เลยครับ ใบของเราก็จะมีแมลงกินมั่งนะครับเพราะเราไม่ได้ ใช้ สารฆ่าแมลงเราใช้แต่ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ดูแลเพียงอย่างเดียวนะครับ
เราจะบอกว่าจะได้กินด้วยเคี่ยวแล้วอ่ะ
เป็นไงครับป้า กินแล้ว รสชาติ
รสชาติ ดี
ไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตเนาะ
จ้ะ
กินกันได้เลยครับ
ชิมได้เลย รสชาติดีไม่ต้องกลัว
แล้วเราฉีดตัวนี้แล้วเราจะเก็บรักษา
ก็กินเลยน่ะ
ใบให้สด อยู่ได้นานนะครับทำให้ใบไม่เหี่ยว
ชิมดูได้ อืม มันเป็นไหนเนี่ย อืม อืม ไปอร่อย <laughs>
คนชิมบอกว่าอร่อย
กรอบ อร่อยกรอบ
อ้าว
อืมเสียดาย
อืม
เอาแต่ รสชาติดีแต่และสุด
อ่า ดีเนาะ
ไม่เหมือนตอนที่ยังไม่ได้ฉีด
เออตอนไม่ได้ฉีดเป็นยังไง
นะ
แล้วเราก็ลอง
รส
ไปชิมต้นที่เรายังไม่ได้ฉีดดูเนาะว่ารสชาติมันจะต่างกันยังไง กระท่อมของเรายังไม่ได้แต่งกิ่งแต่งพุ่มนะครับเราปล่อยก่อน
ไปไปชิมต้นที่ไม่ได้ ฉีดอาร์ดี ห้าหนึ่ง
ครับ
ไป
อ้าวคนชิมจะไปชิมต้นที่ไม่ได้ฉีดนะครับ ทางนี้ทางนี้ทางนี้มาทางนี้ที่ต้นเราไม่ได้ฉีดอยู่นี่
นี่ไง
อันนั้นฉีดไปแล้ว
นู่นน่ะ
ฉีดแล้วมานี่ นี่นี่ มาใกล้ตา อ้าวนี่เราจะ นี่เรายังไม่ได้ฉีดสารนะครับ เราจะให้
ว่ามัน
ซิม
มันแท้
อ้าว คุณป้าชิมใบที่ยังไม่ได้ฉีดสารนะครับว่ามัน เป็นยังไงต่างกันยังไง อันนี้นักนักชิมเนาะ <laughs> เป็นยังไงป้า
เหนียว
เหนียว เออต่างกันจากที่เราฉีดเนาะ
ใช่ ใช่
อืมนั่น
เหนียวไม่กรอบ
มันจะมีความแตกต่างกัน
แล้วก็รสชาติไม่ดี
เนี่ย ชิม
เนี่ย
สดๆกันเลยนะครับ หลังหลังจากที่เราฉีด อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเก็บ กินปุ๊บเดี๋ยวจะกรอบ
ใช่
จะ ไม่ แข็งไม่อะไร
ใช่
พอ
รสชาติดี
พอต้นที่ไม่ได้ฉีดนี่จะ
เหนียว
เหนียว อืมนี่ครับ นี่จากปากท่านผู้ชิม สดๆเลยนะครับ จากสวนเลยครับชิมกันสดๆครับ
ใช่แล้ว
เอาเราก็ทำการเอาอันนี้เราไม่ฉีดเรายังไม่เก็บเนาะมันเหนียว
เหนียว ไม่เก็บละ
เราต้องฉีด
เหนียว
อาร์ ดี สองห้าหนึ่งก่อนแล้วค่อยเก็บ
ถ้าฉีดแล้วกรอบก็รสชาติดี
เออ เออ
แมลงบ้านหมุนนะ
<laughs>
<laughs> อ้าว
รับรองว่าไม่มีสารตกค้างอะไรเนาะ กินได้เลย
ใช่
เก็บสักร้อยนึง เอาเอาไปทำการแพ็ค
ครับนี่ก็ เป็นอีกวิธีการเราหนึ่ง ดูแล ต้นกระท่อมของเราครับเราจะ ตัดแต่งกิ่ง เขานะครับนี่กิ่งเล็กๆตาม ต้น เขาข้างล่างนี่เราตัดออกได้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้ใบเขาดูสวยดู ดีขึ้นนะครับ กิ่งเล็กๆตาม ต้นนะครับ เราจะตัดออก แล้วเรา ก็จะทำการตัดยอด เพื่อที่จะ ไม่ให้ต้นเขาขึ้นสูง แล้วก็ เขาจะเมื่อเราตัดยอดแล้วก็เขาก็จะแตก แผ่กิ่งเป็นพุ่ม การดูแลของเราก็จะง่ายนะครับ การเก็บใบอะไรเราก็สะดวก เก็บง่ายไม่ต้อง ขึ้นสูงนะครับนี่ครับ นี่ต้นมันโตไปหน่อยนึงนะครับ เราทำการตัดยอดเพื่อที่จะให้เขาแตกพุ่มนะครับไม่ให้เขาขึ้น ไปสูงกว่านี้ ถ้าเราตัดยอดต้นเล็กๆประมาณสักท่วมหัวนี่ก็จะ ดูดีนะครับนี่ พอดีเรา ไม่ค่อยมีเวลามาดูแลนะครับ พอตัดยอดแล้วเราเขาก็จะแตกพุ่มตรงที่เราตัดนะครับ คือต้นเขาก็จะไม่ขึ้นสูงไปกว่านี้ละ ทีนี้การเก็บเกี่ยวดูแลแล้วก็ง่าย นี่นี่อย่างต้นนี้ก็แต่งนี่น่าจะพอดีเลยนี่ต้นประมาณนี้นะครับถ้าเราตัดยอดก็จะโอเคเลยเนี่ย สูงประมาณท่วมหัวเรานิดๆนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขาสูงไปกว่านี้ ครับนี่ ต่อไปของเราเขาก็จะแตกพุ่มอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นพุ่ม กิ่งตามลำต้นข้างล่างนี้เราก็ตัดออกได้นะครับ เพื่อที่จะให้ต้นเขาโล่งนะครับดูโล่ง ครับหลังจากที่เรา ได้ใบมาแล้วนะครับ วิธีการต่อไปเราก็จะมาดูวิธีการ แพ็ค เพื่อที่จะให้เก็บไว้ได้นานหลายวัน นะครับ วิธีของเราก็คือจะมีการห่อด้วยกระดาษนะครับ เขาก็จะอยู่ได้ สามสี่ วัน ใบก็จะสด เขียวเหมือนเดิมนะครับ ใบกระท่อมของเรานี่ก็ จะมีแมลงกัดกินบ้างนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้ สารฆ่าแมลง เราใช้ แต่ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ฉีดพ่นนะครับ วิธีพับนะครับเราก็ ม้วนประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นใบกระท่อม ปลอดสารพิษนะครับ ใบก็จะ มีแมลงกัดกินมั่ง นี่ก็เป็นวิธีการ อย่างหนึ่งนะครับ ที่เก็บรักษา ให้เขา สด เขียวได้หลายวันนะครับ นี่เราเก็บมาแล้วเราก็นำไปล้างด้วย อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ของเรา แล้วก็มาทำให้ใบเขาสลัดน้ำออกให้แห้งนะครับ ก็จะช่วยให้สดชื่น สาร อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ของเราจะทำให้ใบเขาเขียวอยู่ได้นานนะครับ นะครับ การห่อก็อยู่ออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะมีอีกวิธีหนึ่งคือการแพ็ค ใส่กับ ถัง น้ำแข็งหรือว่ากระติกน้ำแข็งของเรานะครับ แล้วก็จะนำใบมาช้อนกันดีๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่ง ที่จะทำให้เขาอยู่ได้ หลายวันนะครับ เราก็จะนำใบมา ซ้อนกันประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะนำลงไป ไว้ในกระติกน้ำแข็งของเราที่เตรียมไว้นะครับ โดยการวิธีแล้วก็เราเอาทาง ก้านใบเขาลงนะครับ ตั้งไว้ประมาณนี้ครับ เพื่อที่ข้างล่างเขาจะได้มีอากาศ ไม่อับชื้นนะครับ นี่เราก็จะเก็บรักษาไว้ได้หลายวันนะครับ ใบเขาก็จะ สด เหมือนเก็บมาใหม่ๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การเก็บรักษา ใบกระท่อมของเรานี่ก็ ฉีด อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง สามวันครั้งนะครับ หรือว่าก่อนเก็บเราก็ฉีดพ่น แล้วก็เก็บ เพื่อที่จะทำใบให้ใบเขากรอบนะครับ ไม่เหนียว แล้วก็ใบก็จะสด สามารถฉีดพ่นก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็เก็บ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ครับ ไม่มีสารพิษอะไรนะครับ ฉีดพ่นปุ๊บเก็บรับประทานได้เลยครับ หรือว่าจะนำไปแช่ผักแช่อะไรทำอาหาร ได้เลยครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ของเรา ไม่มีสารพิษต่อร่างกายนะครับ นี่ก่อนเก็บเราก็ได้ฉีดพ่นแล้วก็ชิมกันให้ดูแล้วนะครับว่า กินได้จริงนะครับ ชิมกันจริงๆเลยครับ ฉีดกันให้ดูแล้วก็ เด็ดมากินกัน ให้เห็นเลยนะครับ ว่า สาร อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ของเรา นี่ไม่มีสารอันตรายต่อร่างกายนะครับ ฉีดปุ๊บ